วันนี้พามาดูเจ้า Honda Accord คันนี้นะ สภาพเดิมทั้งคันเดิมแท้จากโรงงาน มาพร้อมไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์นะ รอบคันก็สวยๆ สไตล์ผู้บริหาร ขับไปไหนเนี่ย คนเขานึกว่าเราออกป้ายแดงมาแน่เลยคันละล้านกว่าบาท แต่ไม่ใช่ตอนนี้ราคาเราถูกมาก สนใจก็ฝากข้อความไว้คุยกับเราได้ เรื่องราคาเนี่ยก็ต่อรองกันได้ สวยๆนะฮะล้อแม็กก็เงาวับ ไฟหน้าไฟท้ายเดิมๆหมด แม่พิมพ์จากโรงงานพิมพ์ออกมายังไงก็เดิมๆอย่างนั้นเลย โครงสร้างเรารับประกันให้ด้วย ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าจะซื้อเนี่ยก็พาช่างมาตรวจสอบก่อนได้ นี่นะครับเรือนไมล์ก็ใสๆสะอาดๆมีจอนะครับตอนนี้มีจอสองจอด้วย มีสามารถใส่การ์ด navigator ได้ มีกล้องมองถอย หรูหราสไตล์ผู้บริหารภายในตกแต่งด้วยลายไม้ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ พับข้างก็ไฟฟ้าด้วย มีแอร์หลังให้ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆ เบาะก็จะเป็นสีเบจนะ หรือสีครีมนะ แล้วแต่คนจะมองนะ ก็แนวแบบผู้บริหารเลยนะฮะ สวยๆกันเลย ฝาท้ายก็กว้างขวาง นี่เราให้ดูกันแบบนี้เลย ถ้าร้านไหนเต็นท์ไหนเนี่ย รถเขาโดนชนมาเขาไม่ไม่กล้าให้ดูตะเข็บเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเราให้ดู เรารับประกันเรือนไมล์แท้ด้วยนะครับ ไม่มีกอไมล์ ไมล์แท้เดิมๆ ฝากระโปรงหน้าก็สวยๆสะอาดๆ เดิมจากโรงงานทั้งหน้าทั้งหลังนะ สติกเกอร์จากโรงงานยังติดอยู่ครบเลยนะฮะ สังเกตที่ฝากระโปรง ถ้ารถทำสีเนี่ยเขาต้องถอดสติกเกอร์ออกนะฮะ รถสวยๆ ดีๆ ไม่มีอุบัติเหตุ แบบนี้ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ